กราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ สวัสดี EP ที่ 519 ค่ะ ประจำเย็นวันพุธที่ 10 เดือนกันยายน พ.ศ. 2568 ค่ะ วันนี้น้องสุภามีพระเครื่องพระบ้านทั่วไปเก่าๆสวยๆมาให้พี่ๆได้รับชมกัน 1 ชุดนะคะ 1 ชุดวันนี้มี 20 รายการจะแบ่งปันพี่ๆที่ 200 บาทนะคะ 200 บาททุกรายการเลยจ้าถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหน สามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้ที่เบอร์ 084 ค่ะ 7211933 นะคะ น้องสุภามีบริการส่งฟรี แล้วก็มีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ ก่อนรับชมคลิปฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสุภากันด้วยนะคะ 1 วันมา 2 รอบค่ะพี่ๆค่ะรอบเช้าแล้วก็รอบเย็นนะคะ พี่ๆชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนสามารถโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆนะคะ พี่ๆขา จ้ะรายการที่ 1 ค่ะ หลวงปู่ทวดจ้ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่ขาด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลยจ้ะ ออกวัดราหุลคงนิมิตนะคะ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะคะ รายการที่ 1จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2ค่ะพี่ๆขารายการที่ 2หลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีนะคะ101จ้ะ เป็นเหรียญย้อนยุคนะคะพี่ๆขาหลวงพ่อทองมาวัดสว่างท่าสีจ้ะ จังหวัด101นะคะรายการที่2จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆขารายการที่3สมเด็จเก่าจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆขา มีลงรักปิดทองนะคะ รายการที่3จ้ะ รายการต่อไปรายการที่4ค่ะพี่ๆขารายการที่4สมเด็จเก่าเช่นกันนะคะ เก่าสวยจ้ะเนื้อแห้งๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆขา ต่อไปรายการที่5ค่ะ รายการที่5เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญารายการที่5จ้ะ รายการต่อไปรายการที่6ค่ะพี่ขา รายการที่6เป็นเสมาหลวงพ่อทานะคะ เป็นเสมาหลวงพ่อทา ด้านหลังเป็นหลวงพ่อดำนะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกในงานผูกพัทธสีมา วัดหนองหลวงนะคะพี่ขา ปี30จ้ะ เสมาหลวงพ่อทานะคะ ด้านหลังเป็นหลวงพ่อดำจ้ะ รายการที่6นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่7ค่ะพี่ขา รายการที่7หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ เหรียญมีคราบการใช้งานนะคะพี่ขา หลวงพ่อรุ่งวัดท่ากระบือจ้ะ ต่อไปรายการที่8ค่ะ รายการที่8เป็นพระขุนแผนอุ้มกุมารขี่หงส์พรายนะคะ รายการที่8จ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ขา ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ รายการที่8จ้ะ จ้ะ รายการต่อไปเป็นรายการที่9นะคะพี่ๆค่ะ รายการที่9เป็นพระตุ๊กตาพิมพ์วัดพลับนะคะ พระวัดพระพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่ค่ะพี่ๆค่ะ โทษทีจ้ะน้องสุภาพูดไม่ถูกนะคะ มีคราบไข่แบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยจ้ะ พระวัดพับพิมพ์ตุ๊กตานะคะ รายการที่9จ้ะ รายการต่อไปรายการที่10ค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่10เป็นพระขุนแผนพรายคู่นะคะ นี่ได้2รายการเลยนะคะ ได้2องค์เลย รายการที่10นะคะ พระขุนแผนพรายคู่จ้ะ เนื้อสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะ จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 11 ค่ะพี่ๆขา 11 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ มีฝังตะกรุด1ดอกนะคะพี่ๆขา หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะคะ รายการที่ 11 จ้ะ รายการต่อไปรายการที่ 12 ค่ะพี่ๆขา 12 เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยจ้ะ สมเด็จวัดเกตชัยโยรายการที่ 12 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 13 จ้ะ 13 เป็นพระซุ้มกอค่ะ พระซุ้มกอยังไม่ได้ตัดปีกนะคะพี่ขาเป็น พิมพ์เหมือนกลักไม้ขีดจ้ะ เดิมๆแบบนี้เลยนะคะ ซุ้มกอรายการที่ 13 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะพี่ๆค่ะ 14 เป็นพระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงนะคะ พระคำหมากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจ้ะ รายการที่ 14 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ 15 หลวงปู่ทวดค่ะ หลวงปู่ทวดปี 37 นะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ เหยียบน้ำทะเลจืดจ้ะ ปัตตานีค่ะพี่ๆค่ะ เป็นเหรียญที่ระลึกในการหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อทวดนะคะ รายการที่ 15 จ้ะ ปี 37 ค่ะพี่ๆค่ะ จ้ะ ต่อไปรายการที่ 16 ค่ะ 16 เป็นพระซุ้มกอพิมพ์ก้นหอยจ้ะ เก่าสวยค่ะพี่ๆค่ะ พระซุ้มกอพิมพ์ก้นหอยนะคะ รายการที่ 16 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 17 ค่ะพี่ๆค่ะ 17 หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านจ้ะ หลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะคะ รายการที่ 17 ค่ะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ 18 พระรอดจ้ะ พระรอดเนื้อดำนะคะ พี่ๆขารายการที่ 18 จ้ะ ต่อไปเป็นรายการที่19ค่ะ19เป็นรูปหล่อยันยุ่งค่ะ พ่อท่านวันนะคะ วัดลอนจ้ะพัทลุงค่ะพี่ๆขา รูปหล่อยันยุ่งพ่อท่านวันนะคะรายการที่19จ้ะ รายการต่อไปรายการที่20ค่ะรายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ๆขา หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดจ้ะ หลวงปู่ทวดกลักไม้ขีดนะคะพี่ๆขา รายการที่20จ้ะ รายการสุดท้ายของเย็นวันนี้นะคะพี่ๆขา200 บาทจ้า200 บาททุกรายการเลยนะคะชอบรายการไหนถูกใจรายการไหนโทรทักไลน์เข้ามาหาน้องได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องสุภาจัดส่งให้พี่ๆนะคะพี่ๆขา จ้ะ โอเคค่ะวันนี้ก็ ครบแล้วทั้ง20รายการนะคะถ้าพี่ๆท่านไหนชอบถูกใจรายการไหนสามารถโทรเข้ามาได้เลยค่ะที่เบอร์084นะคะพี่ๆขา7211933นะคะสำหรับเย็นนี้สวัสดีค่ะ